ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้มาสไตล์เกาหลีเกาใจค่ะ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวยาดมแบมแบม นี่เลย นี่จ้า จริงๆอ่ะสั่งมาสักพักแล้ว แต่ว่าจะมารีวิวกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเปิดพร้อมกัน นี่ทุกคนยาดมแบมแบม น่ารักเนาะ เราก็จะมีการ์ด photo card ให้1นะคะ แล้วก็เป็นยาดมทั้งหมด6ชิ้นนะคะ ซื้อเพราะ BamBam ซื้อเพราะพรีเซนเตอร์ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ซื้อหรอก <laughs> ซื้อเพราะ BamBam เลย เป็นอากาเซ่คนหนึ่งนะคะ <laughs> เขาบอกว่ายาดมตาพาสเทล ชนิดพกพา Color Pop นะคะ ตาตาน 1 2 3 4 5 6 6 นะคะ จำนวน 6 ชิ้นนะคะ สรรพคุณก็ไม่ต้องบอกหรอกนะว่าแบบเป็นยังไง ก็รู้อยู่แล้วไว้สูดดมเนื่องจากอาการหวัดเนาะ ราคาทุกคน ราคาแบบนี้นะคะ photo card 1 ยาดม 6 นะคะ ราคาอยู่ที่ 168 บาทนะคะ แล้วก็ต้องสั่งที่ออนไลน์เท่านั้นคือเซเว่นนะคะ แอปเซเว่นกดเข้าไปเลยในแอปนะคะว่า ยาดมแบมแบม search ก็ได้ว่ายาดมแบมแบมอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันจะเป็นเด้งขึ้นมาเลยว่าแบบเป็นของ BamBam อะ เวลาเปิดอะมันจะเด้งขึ้นมาเลยอะในแอปเซเว่นอะปุ๊บขึ้นมากดเลย กดเข้าไปแล้วปุ๊บปั๊บ กดว่าจะเป็นไปรับที่สาขาที่เราเลือกหรือว่าจะไป ให้เขามาส่งที่บ้านเราก็ได้ค่ะ เรามาแกะกันดีกว่า อยากรู้แล้วว่าการ์ดข้างในเป็นอะไร เปิด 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 เปิดด้านบนนี่ไง มีรอยเปิด น่ารัก เป็นแบบน่ารักนะคะ น่ารักตะมุตะมิ พร้อมลายเซ็นแบมแบมด้วยนี่ แกะออกมานี่ก็กลิ่นยาดมออกเหมือนกันนะ เรามาดูที่การ์ดกันดีกว่า การ์ดนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังก็มีเซ็นมาให้ด้วย เป็นแบบยาดมที่เก็บรายละเอียดของ BamBam นะคะ ว่าแบบมีลายเซ็นอะไรอย่างนี้ ตื่นเต้น ว่าจะได้รูปอะไร ความที่อยากรู้ ว่าฉันจะได้รูปอะไร บอกแล้วเป็นคนแกะของไม่เก่ง แกะแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เป็นคนแกะของไม่เก่ง นี่รุนรุนรุน ได้แล้วได้แล้ว เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วเอ้ยน่ารัก นี่เราได้รูปนี้นะคะ BamBam กับภาพหน้านิ่งๆ ใส่ซื่อ เป็นความแบบ นิ่งๆ กราวใจ น่ารัก น่ารัก กระดาษเขาก็โอเคอยู่นะ กระดาษที่เขาทำอ่ะ น่ารัก <laughs> เสียงสอง น่ารัก เรามาดูยาดมกันบ้างดีกว่า เราไปดู BamBam เยอะแหละ มารีวิวยาดมกันหน่อย นี่นะคะ ยาดม สีเขียว เป็นสีของอากาเซ่ <laughs> นะคะ สีของพี่ก๊อตแก เซอากาเซ เซก็เซเว่น <laughs> นี่ค่ะ นี่ โฟกัสแล้ว หรือยัง สีเขียวอ่อน แล้วก็มีเขียว เขียวนี้ เขียวนี้นะคะ เวลาแกะเขาแกะยังไงกันหนอ สไลด์ นี่ไง อย่างนี้ แล้วก็จุ๊บ หอมชื่นใจ หอมจริงๆ หอมจริง หอมหอม กลิ่นมันแบบอ่อนๆละมุนละมุน ใส่เชือกได้นี่ไง เราไปหาเชือกสายอะไรมาใส่แล้วก็ห้อยคอเนาะ อันนี้เขาไม่มีสายห้อย เราก็ไปซื้อสายห้อยมาใส่ตรงรูตรงนี้นะคะ ใส่ตรงรูตรงนี้แล้วก็ห้อย โอ้ยหอม หอมจริง หอมจริง ตามสโลแกนเขาที่ว่าเย็นใช่ไหม เย็นชื่นใจ สดชื่น เย็นชื่นใจสดชื่น ฮะ อ่านอยู่ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็มี การบูรพิมเสนน้ำยายูคาลิปตัส น้ำมันเซเรเน เกตเซเรเน รักเลยหอม นอกจากจะได้การ์ด photo card ของ BamBam พร้อมลายเซ็นด้านหลัง ด้านหน้าก็มี ด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็ได้เซ็นด้านหลัง ยาดมเขาก็หอมจริงนะคะ ออกแบบมาได้ดี ปึ๊บ ปิดใช่ไหม ปั๊บ เป็นการที่ไอเดียดีในการออกแบบเปิดปุ๊บ ไม่ต้องหมดปัญหากับฝาเวลาหายตกพื้น และหอมจริงๆ รักเลยสลังเฮโอ นี่ ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะคะ ถูกใจจริงๆ ชอบ ได้การ์ดแล้วก็ได้ยาดมหอมๆด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้เป็น box set ใหญ่เลยนะ ถ้า box set อ่ะ มันเป็นแผงกี่แผงไม่รู้จำไม่ได้แต่เยอะ ในราคา 1,680 บาท ได้การ์ด 5 ใบ 4 หรือ 5 ใบเนี่ยแหละ เป็น box set ซื้อผ่านแอปเหมือนกัน Power King มันจะมีเขียน Power King ด้วย แล้วก็แอปอื่นๆสามารถสั่งได้เนาะ ไปติดตามกันได้ที่ Facebook Pastel นะ มันมี บอกรายละเอียดทุกอย่าง แต่ถ้าอยากจะได้แบบนี้เลย แบบนี้ 6 ชิ้น photo card 1 ก็ที่เซเว่น แอปเซเว่นเลยนะจ๊ะ ก็อย่าลืมไปซื้อกัน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปิดไปด้วย BamBam